สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องแมงอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้น้องแมงมีบอนสีสวยๆนะครับ มาแบ่งปันท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ นี่ครับผมใครสนใจนะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม หก หก แปด สอง ห้า นะครับ เบอร์นี้นะครับสามารถแอดไลน์ได้ ค่าจัดส่งนะครับ สี่สิบเก้า บาทเหมาๆนะครับ จัดส่งไปรษณีย์ไทย โอเคนะครับ มาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยนะครับ ต้นแรกชื่อว่าแววมยุรานะครับ นี่ เดี๋ยวแมงโฟกัสก่อนนะ มันจะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ อืม แววมยุรานะครับ เป็นบอนสีใบเปิดๆชมพูนะครับ ต้นนี้นะครับ ขออยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ นี่สวยมากนะครับ แววมยุรา ต้นใหญ่แล้วนะท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้นะครับ เจ้าจักรพรรดินะครับ ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะครับ เจ้าจักรพรรดิป้ายสวยนะท่านผู้ชม สวยมากนะครับ มาถึงต้นนี้นะ น้องแบงค์ไม่ไม่ทราบชื่อนะครับท่านผู้ชม แต่ให้ดูใบน้องสวยมาก เหมือนเป็นบอนเปิดๆนะครับ แล้วก็ป้ายด้วยนะ ในต้นนี้ขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับ ต้นจริงสวยมากนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ จะไปประมาณนี้ ต้นต่อมานะครับ ชื่อว่า ศรีมหาโพธิ์นะครับ อยู่ในตับพระพุทธประวัตินะท่านผู้ชมนะครับ ศรีมหาโพธิ์นะครับ เอาไปเจ็ดสิบบาทนะครับ ใบชมพูแบบนี้สวยมากๆนะท่านผู้ชม ต้นนี้นะครับ เจ้าพญานาหมื่นนะครับ คือถ้าป้ายเนี่ยเขาจะเรียกว่าอสงไขยนะครับ ต้นนี้ขอหกสิบบาทนะครับ เจ้าพญานาหมื่น คุ้มทรัพย์นะครับ ต้นสีแดงๆสวยแบบนี้ความหมายดีนะท่านผู้ชมนะครับ คุ้มทรัพย์ต้นนี้เหมือนสวยมากๆนะครับ ขอหกสิบบาทนะครับ คุ้มทรัพย์ สุดปรารถนานะครับ ห้าสิบบาท พันวังนะครับ ขออยู่ที่สี่สิบบาทนะครับ พันวังสวยมากนะครับ สุขีพจัดทัพนะครับ เจ็ดสิบบาท วิชุดานะครับ มีหลายต้นอยู่นะท่านผู้ชมนะ วิชุดาต้นละเจ็ดสิบบาทนะครับ ใบชมพูแบบนี้เลยสวยมาก หมายถึงชายชนนะครับ ชายชนจะเป็นป้ายน้อยแต่ป้ายนะนะท่านผู้ชมดูป้าย นี่ครับ ป้าย ชายชนนะครับ ใบใหม่ก็ป้ายนะท่านผู้ชมนะ ชายชนนะครับ ให้อยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบบาทนะท่านผู้ชมนะครับ ชายชนเจ็ดสิบบาท เท้ารำไพนะครับเจ็ดสิบบาทนะครับ เดือนเมษายนนะครับ น้องแบงค์ขออยู่ที่ หกสิบบาทนะ สวยมากๆนะครับ ใครเกิดเดือนเมษาเนาะควรมีเก็บไว้นะครับ ใกล้จะถึงเดือนเมษาแล้วด้วยนี่นะ นี่ครับ เดือนเมษาสวยมากๆนะครับ มีจุดสีแดงๆเข้มๆนะครับ แดงเข้ม ใบลักษณะเป็นใบกลมนะครับ ต้นนี้ก็เป็นใบ กลมเหมือนกันนะครับ เป็น พื้นใบจะเป็นสีขาวๆนะครับ มีจุดแบบนี้เรียกว่าเมืองหนองคายนะครับ อ่า ใครยังไม่มี ใครสนใจเมืองหนองคายนะครับ ขออยู่ที่หกสิบบาทเท่ากันนะ ต้นสุดท้ายนะครับ ชื่อว่าหยกจักรพรรดินะครับ หยกจักรพรรดิต้นนี้ก็เป็นใบกลมเหมือนกันนะครับ ใบกลม ความหมายโอ้ดีนะครับ หยกจักรพรรดินะครับต้นนี้เอาไปหกสิบบาทเท่ากันนะครับ โอเคนะครับ ใครสนใจสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม หก หก แปด สอง ห้า นะครับ เดี๋ยวน้องแบงค์ทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ โอเคครับ วันนี้น้องแบงค์ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องน้องแบงค์ด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศแปรปรวนบ่อยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน ลาไปกับภาพบอนสีสวยๆอย่างนี้นะครับ นี่ นี่ครับ สวัสดีครับ